รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการไฮไลท์ไทยแลนด์ครับ ทุกวันจันทร์นะฮะเวลา 15:20 น.ทางททบ 5 แห่งนี้กับผมออกีรติเทพทันครับ วันนี้ฮะหลายๆคนมีคำถามถามผมว่า ถ้าวันหนึ่งเราจะเข้าไปเที่ยวในค่ายทหารมันจะเป็นไปได้ไหมที่เราจะเข้าไปเที่ยวได้ เราจะเข้าไปเที่ยวยังไงได้บ้าง และเราจะได้อะไรจากการเที่ยวในครั้งนี้บ้างต้องติดตามครับ ผมอยู่ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีเป็นค่ายอะไรต้องติดตามครับผม แต่ในช่วงนี้ครับโกออนตลอดเมืองชลไปก่อนเลยครับ
ช่วงนี้สนับสนุนโดยจังหวัดชลบุรี
ส่วนหนึ่งในการท่องเที่ยวของร21รอในจังหวัดชลบุรีนะครับผู้ชมครับก็คือในส่วนของพิพิธภัณฑ์ครับที่นี่จะรวบรวมเวลาหมายถึงว่าสิ่งของที่เป็นประวัติศาสตร์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจริงนะฮะอยู่ในนี้ทั้งหมดครับวันนี้เราจะคุยกับจ่าสิบเอกชัยรัตน์ทองสิงห์ครับท่านเป็นนายสิบประจำพันธ์นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมเรียกพี่ชัยรัตน์นะสบายๆพี่ชัยรัตน์ครับ
ได้ครับครับผมครับ
ต้องถามพี่ชัยรัตน์ว่าวัตถุประสงค์ของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้กับประวัติความเป็นมาเขาเป็นยังไงครับ
คือพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้คนรุ่นหลังระลึกถึง บรรพบุรุษของทหารเนี่ยที่ไปร่วมรบในสมรภูมิเกาหลีเมื่อปีพ.ศ.
อ๋อ
2493
ที่ไทยเราเข้าไปช่วยเกาหลีใต้ตอนนู้น
ถูกต้องครับ
ในการรบกับเกาหลีเหนือ
ถูกต้องครับ
แต่ไฮไลท์ที่นี่ในพิพิธภัณฑ์มี2จุดนะครับจุดหนึ่งก็คือปืนกระบอกนี้ฮะ
ครับ ปืนกระบอกนี้ครับ
ที่ผมยืนอยู่
ครับ
นะครับอันนี้สำคัญยังไงพี่ทำไมเราจะต้องมารู้เรียนรู้จักเขาอะ
คือมันเป็นปืนกลหนักสมัยนั้น มันเป็น
ของจริงเหรอ
ของจริงครับของแท้เลยผมยอมรับเลยเป็นของแท้ลองจับดูฮะลองจับดู
เดี๋ยวนะของแท้ที่ใช้ในสงครามในยุคที่เราเข้าไปช่วยเกาหลีใต้
ถูกต้องครับ
ก็คือกระบอกนี้อยู่ในสนามรบนั้นด้วย
นั่นครับถูกต้องครับ
อาจ๋าคงสอยมาหลายรายนะเนี่ย อาจ๋า
เพราะสมัยก่อนเขาเรียกว่า สี่คนหามสามคนแบกจะไปที่ไหนมันหนักมาก
อ๋อ
ปัจจุบันนี้ปืนกลเนี่ยคือถือคนเดียวได้เลย
แต่ละ คืออันนี้สมัยก่อนก็คือเราเห็นในหนังเห็นไหมครับผู้ชมครับตั้งในฐานแล้วก็ตุ๊ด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 แต่ถ้าจะยกก็ต้องช่วยกันยก4คน
ครับ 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 ช่วยกันยกสี่คน
4 คนกันปืนหนึ่งกระบอก
ครับครับคนละขาขาหนึ่งขาสองขาสามขาสี่
โอ้โห
ครับแล้วก็แบกไป
แบกไว้อีกนะฮะและยังต้องมีคนคอยคุ้มกันก็คือ
ครับ คอยคุ้มกันด้วยปืนกระบอกเนี่ยสองกระบอกครับ
มีกระบอกสองกระบอกเล็กนี่คอยคุ้มกันเคลียร์เส้นทางอีก
ครับ คอยคุ้มกัน ครับ
เอาละเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในฮะ
ครับเชิญครับด้านในเลยฮะ
ห้องนี้แหละฮะคุณผู้ชมครับนี่คือไฮไลท์ของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ครับมา พอเราเข้ามาในส่วนในสุดของพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรตินะครับคุณผู้ชมครับในร21 รอชลบุรี
ครับ
นะครับก็จะเป็นห้องที่สำคัญที่สุดต้องให้พี่ชรัตน์เล่าแล้วฮะห้องนี้
ครับ อันนี้คือพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติ
ครับ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถครับ
ครับ
ซึ่งก่อสร้างขึ้นเพื่อ เฉลิมพระเกียรติครบ5 รอบ
ทีนี้ผมถามนิดนึงฉลองพระองค์ทั้งหมดที่อยู่ในนี้เนี่ย ของจริงไหมพี่
ของจริงทั้งนั้นนะครับที่ท่านพระราชทานให้
ทั้งหมดก็คือที่พระองค์ทรงใช้ทั้งหมด
ครับ
ชุดต่างๆทั้งหมดนี่เลยฮะ
ถูกต้องครับ
ผมเห็นในข้อมูลคุณผู้ชมเส้นนี้ ทองคำ นี่เป็นทองถักหมดเลยนะฮะ
ถูกต้องครับแล้วก็จะมี ทองคำผสมบางส่วนในส่วนที่ เป็นเครื่องหมายยศ
พระราชินีไม่ได้ดูแลเฉพาะประชาชนแบบผม พระราชินีก็ดูแลยันถึงทหารนะฮะดูแลพลเรือนทุกๆคนเลยดูแลทหารกองทหารนี้ดูแลหมด
ครับ
นะครับแล้ววันนี้พระองค์ก็พระราชทานความ สำคัญนะครับเพราะว่าในทุกๆรายละเอียดที่เกิดขึ้นเป็นช่วงเวลาหนึ่งนะฮะที่พระองค์ได้ เสด็จพระราชดำเนินมาที่นี่ นะครับแล้วก็มาดูแลกันโอ้โห เจ๋งเลยครับ ไปต่อดีกว่าพี่ชัยรัตน์
ไปต่อครับ
นนทแลนด์แดนสามัคคี
อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจครับคุณผู้ชมครับในการเข้ามาเที่ยวชมในค่ายทหารนะฮะในวันหยุดพักผ่อนก็คือในเรื่องของการเรียนรู้เรื่องของอาวุธครับวันนี้ครับเราได้มีโอกาสพูดคุยกับท่านร้อยโทพนิษฐ์เปรมานุพันธ์นะครับผู้บังคับหมวดอาวุธหนักครับ121,300 รอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขออนุญาตเรียกพี่พนิษฐ์นะครับ
ได้ครับครับผม
พี่พนิษฐ์ครับอย่างเรื่องของปืนเนี่ยพอเรามาเรียนรู้จริงๆแล้วมันจะดีอะไรกับเราบ้างพี่
ครับ ครับ ประโยชน์ของการเรียนรู้เรื่องปืนนะครับ ก็เราทำให้เรามีหนึ่งเลย เวลาที่เราจะใช้เนี่ยเราจะมีความมั่นใจมากขึ้น เราไม่กลัวปืนนะครับ แต่ในส่วนจริงๆแล้วเนี่ยการก่อนที่จะเรียนรู้ปืน แล้วเราทำให้การเรายิงปืนได้แม่นยำเนี่ยนะครับ จะต้องมีการเรียนรู้ทักษะ จากครูนะครับผู้สอน
ครับ ครับ
นะครับทำให้รู้กฎการใช้ความปลอดภัยต่างๆ
ครับ
จะมีการตรวจ การใช้ปืนนะครับ เราเรียนรู้พวกนี้แล้วเราทำให้เรามั่นใจมากขึ้นนะครับ แล้วการยิงปืนที่ดีเนี่ยมันจะต้องมีการฝึกสมาธิ
ครับถ้างั้นพี่พนิษฐ์ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปเจอครูผมด้านใน
ครับผม ได้ครับยินดีครับ
นัดไว้แล้วครับผมขอบคุณมากพี่ขอบคุณครับ
ครับผมเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ต่างจากงานวัดนะฮะต้องมาทำความเข้าใจกันนิดนึงทีนี้ครูครับไอ้พวกนี้คืออะไรครับ
ตำแหน่งที่เป็นพอพานนี่ก็คือในตำแหน่งที่เมื่อโดนกระสุนเข้าไปแล้วเนี่ย จะทำให้เกิดการพิการขึ้นมาได้นะครับในส่วนที่ต่อเต่าเนี่ยก็คือ
อ๋อ ตาย
ตาย
มาเรียนรู้กันครับต่อเต่าตายพอพานพิการต่อเต่าตายตรงนี้
ครับ
X หมายถึงว่าอกหักนะครับผม <laughs> เดี๋ยวตัวไปดูเรื่องปืนดีกว่า
ครับ เอานิ้วเข้าไปในไกปืน
ครับมันไม่นิ่งไว้เนี่ยแหละครับผม
นะครับเข้าไปในไกปืนนะฮะ
อ๋อคืออย่างนี้
ครับละมือเข้ามาเลยนะครับหลังจากนั้นก็เริ่มเข้าสู่ขบวนการของการลั่นไกก็คือการเหนี่ยวไกเดินไกตัวตรงๆนะครับลากไกเข้ามาตรงๆนะครับปล่อยให้ปืนลั่นไปเอง
ครับผม
แค่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองทดสอบยิงดูเลยไหมฮะ
ครับครู
ครับ
เอาละฮะคุณผู้ชมครับผมแต่งตัวเรียบร้อยแล้ววันนี้เป็นศูนย์ทดสอบกำลังใจผมอยู่กับร้อยตรีประดิษฐ์บุภาดีนะครับผู้ช่วยนายทหารฝ่ายธุรการนะครับและกำลังพล121 1,200 ลอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมขออนุญาตเรียก
ครับ
พี่ประดิษฐ์เลยนะครับ
ได้ครับได้ครับยินดีครับครับผม
พี่ประดิษฐ์ครับ อย่างอันนี้เราเรียกกิจกรรมนี้ที่คนทั่วไปประชาชนเวลามาเที่ยวในค่ายนี้ก็คือเราเรียกโดดหอเลย
เป็นการทดสอบกำลังใจการกระโดดหอสูง 34 ฟุต เมื่อจบในการโดดนะครับที่ เราก็จะมีเครื่องหมายให้นะครับขีดความสามารถและมีมอบประกาศและเครื่องหมายพร้อมผู้ที่เข้ามาในการกระโดด
สวัสดีครับ ครับผม ชัวร์นะครับครูชัวร์ เวลาโดดก็หายใจออกเดินตรงนี้ นับ1 1 2 4 1 1 1 2 1 3 1 4ตัวเริ่ม
พร้อมยัง
ครูครับให้เข้าไปก่อนได้ไหมครับ
ไม่ ถ้าขึ้นมาแล้วมันจะต้องไปก่อนเลยเพราะว่านะมันตามประเพณีเขา ใจถึงแล้วขึ้นมาเนี่ย
เขาแซงเลยไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ฉันก็รู้ตัวว่าเธอไม่ค่อยจะมั่นใจแต่อย่าไปคิดว่าอะไรไม่ดี
ความตั้งใจในการเดินทางมาที่ค่ายแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับกับอีกหนึ่งกิจกรรมที่ผมว่าอันนี้เป็นที่สุด เลยนะครับคุณผู้ชมครับเพราะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องเลยนั่นคือเรื่องของการฝึกการขับขี่และบังคับม้านะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับผมได้รับเกียรติครับจากพันโทเบญจพลเดชาติวงศ์ณอยุธยาครับผู้บังคับกองพันทหารราบที่1นะครับกรมทหารราบที่21รักษาพระองค์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับน้องครับ
ผมขออนุญาตเรียกพี่เบญจพลนะครับ
ครับ ได้ครับ
พี่เบญจพลครับอย่างตรงเนี้ยเราเปิดมานานยังพี่ที่แบบให้บริการกับประชาชน
ศูนย์ฝึกขี่ม้าของกรมฐานราบที่ 21 รักษาพระองค์นี้นะครับก็
ครับ
ตั้งแต่ถ้าเปิดตัวอย่างเป็นทางการจริงๆ ก็ตั้งแต่ปี 2543 ต้นมานะก็10 กว่าปีละนะครับ เป็นเพราะพระราชเสาวนีของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถท่านรับสั่งให้กำลังพลในหน่วยนี้
ครับ
ต้องบอกหน่วยนี้เป็นหน่วยของพระองค์ท่าน ท่านเป็นเปรียบเสมือนองค์ผู้การพิเศษของเรานะครับ
ครับ
ท่านก็มีพระราชเสาวนีให้กำลังพลในหน่วยนี้ได้มีทักษะมีขีดความสามารถเพิ่มขึ้น นอกจากในเรื่องของความรู้ความสามารถในความเป็นทหารราบแล้วเนี่ย เรามีหลักสูตรพิเศษ หลักสูตรทหารเสือ นี่คือที่ไปที่มาเลย
ถ้าสมมติคนทั่วๆไปมาเรียนเนี่ยมาฝึกกับม้าตั้งแต่เด็กหรือโตแล้วไม่เกี่ยวเลยนะครับได้หมดเลยเขาจะได้อะไรกลับไปครับจากการเรียนขี่ม้า
ครับ ฮะ ได้หมด การขี่ม้านี่ถือว่าเป็นกีฬาประเภทหนึ่งนะครับเราไม่ได้จำกัดทั้งอายุหรือว่าฐานะทางสังคมหรือฐานะทางการเงินใดทั้งสิ้น
ครับ
ตรงนี้ถือว่าเปิดโอกาสให้กับประชาชนที่มีความสนใจ
ครับ ครับ
เนี่ยคือหนึ่งได้กับร่างกายตัวเอง สุขภาพร่างกายตัวเองสิ่งสำคัญ
เราก็จะเห็นฮะด้านหลังอย่างเรื่องของศิลปะการบังคับม้าแบบนี้นะฮะก็จะมีครูอยู่ในสนามมีครูที่ขี่อยู่ทั้งหมดมีอุปกรณ์มีเครื่องทั้งหมดการแต่งกายครบชุดทั้งหมด
ครับ
นะครับเอาละวันนี้มีความสุขแล้วครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่เบญจพลเป็นอย่างมากครับผู้พันเป็นอย่างมากครับที่
ครับครับ ครับขอบคุณครับ
ให้เวลาผมมาพูดคุยด้วย
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับไปเที่ยวกับพี่อ้อมาสนุกมากเลยใช่ไหมครับและช่วงนี้นะครับก็มาถึงเวลาแล้วครับที่ผมเอฟธัญนพจะพาคุณผู้ชมไปต่อยอดกันในช่วงไอเดียไอดูมีไอเดียก็ทำได้ครับ
ช่วงนี้สนับสนุนโดย สำนักนายกรัฐมนตรี น้ำเพื่อชีวิตและความสุขของคนไทยทุกคน นนทแลนด์แดนสามัคคี
เมื่อพูดถึงอำเภอบางคล้าแล้วนะครับที่นี่เป็นแหล่งในการปลูกมะม่วงที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากครับไม่ว่าจะเป็นมะม่วงแรดมะม่วงเขียวเสวยหรือว่ามะม่วงน้ำดอกไม้ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองครับที่มีรูปร่างนะครับมีสีสันมีรสชาติและก็มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวสร้างชื่อเสียงให้กับเมืองบางคล้าเป็นอย่างมากครับเอาเป็นว่าวันนี้นะครับคนที่นี่เขาบอกกันว่าจะทานมะม่วงให้อร่อยเนี่ยต้องทานคู่กับข้าวเหนียวมูนครับ คุณผู้ชมครับข้าวเหนียวมะม่วงเจ้าอร่อยของแปดริ้วเนี่ยนะครับมีอยู่หลายเจ้าด้วยกันครับแต่ว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือข้าวเหนียวมูนมะม่วงนะครับสมุนไพรสี่สีสี่รสฝีมือเจ๊สวยนั่นเองครับสวัสดีครับเจ๊สวยครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหสวยสมชื่อจริงๆนี่เจ๊สวยครับถามกันเลยว่าขายข้าวเหนียวมะม่วงมากี่ปีแล้วฮะโอ้ 8 ปีนานพอสมควรเลย
ค่ะ 8-9 ปี นานแล้วค่ะ
นะครับและในส่วนของข้าวเหนียวมะม่วงที่สร้างชื่อให้เจ๊สวยก็คือสมุนไพรสี่สีสี่รสสีพวกนี้นี่ได้ไอเดียมาจากไหนทำไมถึงได้คิดทำเป็นสีฮะ
ค่ะใช่ ได้ไอเดียจาก เพราะว่าสมุนไพรมาแรงไงคะ เราก็เลยเอามาทำตรงเนี้ย
อ๋อคืออยากให้ข้าวเหนียวมีประโยชน์จากสมุนไพรเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ได้สีสันสวยงามด้วยเขียวนี่มาจากอะไรฮะ
อา ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ จากใบเตยค่ะ
ใบเตยสีนี้ฮะ
ค่ะ อันนี้เฟื่องฟ้าค่ะ
เฟื่องฟ้าอันนี้ฮะ
ค่ะ อันนั้นอัญชัน
อัญชันอันนี้ฮะ
ค่ะ อันนั้นขมิ้นค่ะ
ขมิ้นนะครับผมโอ้
ขมิ้นกะทิสดคือสีขาวใช่
อันนี้คือกะทิสดก็คือสีขาวที่เราทานกันประจำอยู่แล้วขอชิมได้ไหมเป็นการพิสูจน์
ดั้งเดิมใช่ ได้ค่ะได้ อันนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับ
ของน้อง
สุดยอดทุกสีจริงๆ
ค่ะ
ปิดท้ายครับเจ๊สวยครับ
ค่ะ
อยากให้เจ๊สวยเนี่ยฝากข้อคิดนะครับหรือว่าไอเดียดีๆหรือว่าคติประจำใจที่เจ๊สวยเนี่ยใช้ในการประกอบอาชีพให้กับคุณผู้ชมครับเชิญครับ
อ๋อ ค่ะ ต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าค่ะ ของเราต้องใช้ของดี ๆ อันไหนทานได้เราก็บอกทานได้นะคะ
ครับผม
อันนี้เปรี้ยวเราจะไม่ขายให้ไป เราจะบอกเขาว่าอันเนี้ยเปรี้ยวนะ
ครับ
ถ้าเอาไปต้องไปเก็บไว้ก่อนค่ะ
เคล็ดลับที่ใช้มาตลอดหลายปีที่ผ่านมานะก็คือเรื่องของที่ดีที่สุดให้กับลูกค้านั่นเอง
ใช่ค่ะ ๆ
ครับ คุณผู้ชมครับเราก็ได้รู้ไอเดียโดนๆของเจ๊สวยไปแล้วนะครับแต่เขาบอกกันว่าข้าวเหนียวมะม่วงที่มีชื่อเสียงของเมืองแปดริ้วยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับยังมีอยู่อีกเจ้าหนึ่งอยู่ตรงถนนนะครับเขาเรียกกันว่าถนนหน้าเมืองครับเจ้านี้ชื่อว่าข้าวเหนียวมะม่วงเจ๊หวังเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมไปชิมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับและนี่แหละครับคือข้าวเหนียวมะม่วงเจ๊หวังนะครับอีกหนึ่งเจ้าที่มีชื่อเสียงของเมืองแปดริ้วนั่นเองครับสวัสดีครับเจ๊หวังครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหวันนี้นะฮะมาขอชิมขอรู้สูตรเด็ดเคล็ดลับของความอร่อยของข้าวเหนียวมะม่วงเจ๊หวังเลยครับขายข้าวเหนียวมะม่วงมากี่ปีแล้วครับ
ตั้งแต่อายุยังไม่20ตอนนี้ 60 กว่า
จริงเหรอฮะ โอ้โหนี่หลายสิบปีเลยนะครับอยู่กับข้าวเหนียวมะม่วงมาตลอดเวลา
นานแล้วค่ะ อยู่กับข้าวเหนียวค่ะ
เพราะฉะนั้นประสบการณ์ที่สั่งสมมาเป็นเวลาหลายสิบปีเนี่ยมันถ่ายทอดลงมาบนข้าวเหนียวถูกไหม
แน่นอนค่ะ
งั้นขอชิมหน่อยฮะ
ได้ค่ะ
นะครับ กะทินี่ต้องมีเคล็ดลับอะไรไหมฮะ
มะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอมเท่านั้นมะพร้าวธรรมดาไม่อ๋อปนกัน
ปนกัน ก็ปนกันกับมะพร้าวธรรมดา
จะได้หอมอร่อยใช่ไหมฮะ
จะได้หอม แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำเอาแต่หัวล้วนๆหัวกะทิล้วนๆ
คุณผู้ชมข้าวเหนียวละลายเคยได้ยินป่ะสุดยอดเลยฮะ และในส่วนของการต่อยอดอันนี้ล่ะทำไมถึงได้ต่อยอดเอาใบเตยกับอัญชันมาใส่ในข้าวเหนียวฮะ
อ๋อ ก็มี ลูกค้าเขาอยากได้เราก็เลยทำแต่วันนี้มีมะม่วงน้ำดอกไม้แปดริ้วไว้ให้ทาน
ครับผม นะฮะอ๋อแบบนี้แหละฮะ
อันนั้นนะของแปดริ้วลองไปเลย
อ๋อนี่ของแปดริ้วผมขอพิสูจน์ ครับอยากให้เจ๊หวังเนี่ยฝากข้อคิดดีๆในการประกอบอาชีพให้กับคุณผู้ชมหน่อยครับเชิญครับ
ก็ หนึ่งต้องซื่อสัตย์ต่อลูกค้ามะม่วงหวานก็คือหวานไม่หวานก็คือไม่หวานแล้วของแปดริ้วก็คือแปดริ้วไม่ใช่ก็คือไม่ใช่
ครับ ครับคือคงความซื่อสัตย์เอาไว้คุณผู้ชมเหมือนจะง่ายนะแต่ทำยากนะครับผมคุณผู้ชมจะต้องซื่อสัตย์มีข้อมูลอะไรก็บอกลูกค้าไปตรงๆ
บอกตรงเลยที่นี่ไม่มีปัญหา
แล้ว ครับผมแล้วก็จะอยู่ได้เนี่ยเป็นเวลาหลายสิบปีเหมือนเจ๊หวังนะฮะเป็นไอดอลเลยของข้าวเหนียวมะม่วงหน้าเมืองของเมืองแปดริ้ววันนี้ขอบคุณเจ๊หวังมากๆเลยครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะจังหวัดฉะเชิงเทราถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่มีการท่องเที่ยวแบบหลากหลายค่ะ ซึ่งการท่องเที่ยวแบบที่ได้สัมผัสความเป็นอดีตเนี่ยก็กำลังได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวไปทั่วสารทิศเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงจะนำเสนออีกหนึ่งสถานที่ค่ะ ตลาดคลองสวนร้อยปีเป็นตลาดที่มีดินแดนอยู่ใน 2 จังหวัดนะคะ นั่นก็คือจังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดสมุทรปราการค่ะนับว่าเป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีวิถีชีวิตและวัฒนธรรมที่หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวจีน ชาวไทยมุสลิม ชาวไทยพุทธ ซึ่งความแตกต่างเหล่านี้ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการดำรงชีวิตนะคะ แต่กลับกลายเป็นเครื่องหมายที่หลอมรวมความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนในชุมชน ตลาดคลองสวนร้อยปีแห่งนี้ค่ะ จุดเด่นที่ตลาดคลองสวนร้อยปีนั้นก็คือสะพานสูงวัดคลองสวน ซึ่งอยู่ตรงกลางตลาดนะคะ เหตุที่ต้องสูงมากขนาดนี้เนี่ยก็เพราะว่าในสมัยก่อนมีเรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ จะต้องผ่านคลองนี้ จึงต้องสร้างให้สูงเพื่อให้พ้นเรือขนาดใหญ่ และเมื่อนักท่องเที่ยวได้เข้ามาสัมผัสภายในตลาดคลองสวนร้อยปี สัมผัสแรกที่นักท่องเที่ยวจะสามารถสัมผัสได้นะคะ นั่นก็คือบรรยากาศเก่าๆของอาคารบ้านเรือน ร้านค้าต่างๆ ซึ่งบวกกับมนต์เสน่ห์และรอยยิ้มของพ่อค้าแม่ขาย การมาท่องเที่ยวตลาดคลองสวนร้อยปี จึงเต็มไปด้วยความสุขค่ะ คุณผู้ชมคะตลาดคลองสวน100 ปีในอดีตนั้นถือว่าเป็นศูนย์รวมของชุมชน เป็นจุดแลกเปลี่ยนสินค้า แล้วก็ยังเป็นเส้นทางคมนาคมที่สำคัญด้วยนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้กลับกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าคุณผู้ชมทวินหาอดีต ตลาดคลองสวน100 ปี จึงเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ควรมาสัมผัสกันค่ะ
วันนี้ค่ายทหารทุกค่ายเปิดให้เที่ยวหมด วันนี้ผมเลือกที่ชลบุรี ผมมีความสุขแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ ลองดูฮะ หาไฮไลท์ของตนเองให้เจอครับ วันนี้เวลามาแล้วฮะพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับไฮไลท์ไทยแลนด์ครับ วันนี้ สวัสดีครับครับผม